สวัสดีครับ มาพบกับเอกสารพัดจุดๆแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาซ่อมไฟคาดหัวนะเพื่อนนะ ตัวนี้เป็น รุ่น ห้าแปดสี่ นะครับ นะครับ ห้าแปดสี่ เป็น ระบบ แบบกดนะครับ แล้วก็แต่ว่ามีหน้าจอนะเพื่อนนะ ก็กันน้ำนะครับเพื่อน วันนี้อาการที่ได้รับแจ้งนะครับ เปิดไม่ติดไม่มีสายชาร์จ เอาสายชาร์จด้วย อ่านี่คือที่ได้รับแจ้งนะครับ เปิดไม่ติดลองดูดิครับ นี่ครับ เปิดไม่ติดนะครับ <laughs> อารุ่นนี้ครับ เกิดจากอะไรเดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นที่อะไรนะ ของมาถึงผมก็ แกะซ่อมเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะส่งซ่อมก็เดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้ครับ สำหรับไฟคาดหัวรุ่นต่างๆนะครับ แต่มี คือจริงๆมันซ่อมได้ทุกอาการนะเพื่อนครับแต่ว่ายกเว้นรุ่นเดียวอาการเดียวที่ซ่อมไม่ได้คือว่าเป็นการช็อตที่ตัวชิปของบอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันโอ้โหเพื่อนนะ เห็นเห็นอะไรไหมครับนี่ครับ ตรงจุดนี้นะเพื่อนนะ มีการช็อตนะครับ ช็อต น่าจะ เกิดจากการใช้งานนะผมว่านะ แบตแบตเขาซีลไม่ค่อยดีไงพอแบตซีลไม่ดีเวลาเราวางหรือกระแทกอย่างเงี้ยครับแบต body มันเป็นโลหะมันก็ ลงมานะน่าจะโดนตรงสวิตช์พอดีเลยเนี่ยใช่ไหมอ่าใช่สวิตช์ เนี่ยสวิตช์พอดีเลยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ เอามาดูเปิดไม่ติด มีไฟหรือเปล่าเราเช็คไฟก่อนนะเพื่อนนะ เบื้องต้นนะครับ มีไฟแล้วเปิดไม่ติดนี่ก็ ก็ต้องเช็คอย่างอื่นต่อไปนะเช็คหลอดนะครับ แบต สี่จุดหนึ่งสอง โวลต์แบตดีนะ โอเคเลยนะ เวลาเพื่อนๆซ่อมนะครับก็เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าอะไรก็แล้วแต่ก็เช็คที่แบตก่อน ทีนี้ กรณีแบบนี้ ก็ ผมจะ เช็คหลอดนั่นเพื่อนนะ เช็คหลอดว่าขาดหรือเปล่านะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวนะ มาดูตรงหน้าจอก็รู้สึกจะเหมือนมี มีน้ำเข้านั่นเพื่อนนะ เห็นไหมครับ นี่ครับ เหมือนมีน้ำเข้านะครับอาจจะไปลุยฝน หนักๆแล้วมันซีลมันรั่ว ตรงไหนหรือเปล่านะครับเนี่ยจะมีซีล จะมีซีลรอบตรงนี้นะเดี๋ยวจะจะ ทำความสะอาดซีลให้ด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นนี้ผมจะ เทสหลอดไฟก่อนนะครับเพราะว่าเขามีไฟแล้วก็มันไม่ติดนะครับ อันนี้ผมจะเอาขั้วแบตออกก่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวขั้วแบตออกก่อนนะหัวแรงยังไม่ค่อยร้อนดีนะครับ อ่านะครับ ก็จะเอาแบตออกก่อนนะครับ แบตมีไฟผมก็จะไม่แกะ ตัวแบตออกมานะครับ จะ เชื่อมสายทุกอย่างออกมาก่อนนะครับ เราจะได้ไปไล่เช็คบอร์ดไงเพื่อนๆเพื่อนก็ เวลาแกะอะไรก็รื้อจำนะครับหรือหรือรื้ออะไรมาก็จำนะอันนี้คือผมแกะในส่วนของแบตผมก็จำส่วนของแบตนะครับ เพราะว่าบาง บอร์ดบางรุ่นมันลายวงจรก็จะไม่มีบอกนะครับ โดยเฉพาะพวก งานจีนนี่ครับ สายไฟยังใช้แบบว่าสีเดียวกันหมดเลยนะบางรุ่นนะผมซ่อมนี่ผมยังงงเลยนะ แต่อาศัยว่าเราต้องต้องจำนิดนึงนะเพื่อนนะ นะครับ บอร์ดก็มีความชื้นนะบอร์ดเขามีความชื้นกันเพื่อน ในส่วนของบอร์ดนะเดี๋ยวผมก็ เนี่ยเราเช็คหลอดนะเพื่อนนะก็ จับ แดงบวกดำลบนะเพื่อนนะครับก็ ปัดปัดไปหน่อยก็ได้ครับเราอย่าเพิ่งจี้โดยตรงนะเพราะว่าเกิดมันสีไม่ใช่นะครับ เพื่อนก็ดูไฟนะถ้าเกิดมันติดก็จะมีไฟหน้าจอ อ้าว ไม่โดนนะครับ ฝั่งนี้ไม่โดนนั่นด้วยนะ เห็นไหมครับ นี่ครับแสดงว่าหลอดไม่ขาดนั่นเพื่อนนะโอเค อ่ะก็ผ่านไปในส่วนของตัว ตัวแบตก็ตัวหลอดอยู่ที่นี่เลยนะครับ เนี่ยเจ้าตัวปัญหามันอยู่ตรงนี้นั่นเพื่อนนะก็เดี๋ยวล้างบอร์ดแป๊บนึงครับ ใช้ทินเนอร์ธรรมดาเมื่อล้างบอร์ดครับ เพราะนี้ก็มีคราบขี้เกลืออะไรขึ้นนะ นะครับ บอร์ดก็เป็นที่ผมบอกว่าซ่อมได้ทุกอย่าง ก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดชิปตัวนี้เสียก็ต้องโมอย่างเดียวโมโมผมก็ ทำไว้หลายรุ่นพอสมควรนั้นเพื่อนก็กลับเข้าไปดูได้นะ เพื่อนคนไหนที่มีไฟคาดหัวนะครับ ขอให้อย่าหลอดขาดอย่างเดียวครับนอกนั้นซ่อมได้หมดนะยกเว้น จะแต่ว่าซ่อมแล้วจะ ให้เป็นเหมือนเดิมมันก็คงไม่เป็นเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเกิดตัวบอร์ดชิปตัวนี้มันเสียนะครับนะครับชิปตัวนี้เสียเป็นชิปที่ฝังมาจากโรงงานนะ มันไม่มันไม่มีทั่วไปมัน ไม่มีขายทั่วไป ชิปตัวนี้ รุ่นนี้เขาฝังตัว เนี่ยครับ ฝังตัวชาร์จเนี่ยหัวชาร์จลงย้ำลงกับบอร์ดเลยเห็นไหมครับ เราจะถอดบอร์ดออกมาเลยก็ต้องมานั่งเช็ค อย่างนี้อีกนั้นด้วยนะเดี๋ยวผมจะ ต้องละเลงสองตัวนี้ออกก่อนครับ เพื่อจะถอดบอร์ดนั้นด้วยนะ นะครับ ใช้ตะกั่วร้อนๆนั้นด้วยนะ ทำไมมันสั้นยาวไม่เท่ากัน โอเคไม่เป็นไร อ่ะเพื่อนเห็นไหมครับหน้าจอเขามี เหมือนมีน้ำเข้าเนาะ โอ้ถ้าเกิดถอดเรื่องใหญ่เลยเนี่ย ไล่ความชื้นไม่ให้ด้วย เดี๋ยวใช้น้ำยาไล่ความชื้นนะเพราะถ้าเกิดมี มีน้ำเข้าแบบนี้เวลามันร้อนๆจะทำให้หน้าจอมันเสียได้นะเพื่อนนะ ครับมี ไอ ซี สามขาที่ผมบอกว่าตัวนี้จะเป็นเช็คตัวแรงดัน ไฟจะเจอบ่อยนะครับตัวนี้ ส่วนมากก็จะอยู่กับพวกแบต แบต เอ่อ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับอุปกรณ์ที่มีแบตพวกหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ก็มา วัดกันก่อนครับเพื่อนครับ คราวที่แล้วก็บอกไปแล้วนั่นเพื่อนนะหลักในการวัดนะครับ ใช้ได้นะเพื่อนนะ ไม่ขึ้นโอเคใช้ได้ครับ ใช้ได้ไฟมา ใช้ได้ไฟมาแล้วเป็นที่อะไรครับ ไฟเข้าบอร์ดนั่นเพื่อนนะ ไฟเข้าบอร์ด บอร์ดตัวนี้มันเสียยากนะเพื่อนนะจะจะโดนน้ำนะผมขออนุญาตเช็ค ตัว ชิปตัวนี้ก่อนนะครับ อ่านี่ก็ผ่านนะครับ ไดโอดตัวนี้ผ่าน ตัวนี้อ่ะ C วัดขาดไม่ขาดธรรมดานะเพื่อนนะ อ่าแล้วก็ โอเค ก็ผ่านนะเพื่อนนะ อืม ดูเมื่อกี้มันช็อตสวิตช์นั่นเพื่อนนะ นะ สวิตช์มันมาอยู่ตรงส่วนของนี่ช็อตจนตะกั่วยังติดอยู่ที่ก้อนถ่านเลยนะ งั้นผมจะเช็คสวิตช์ดีกว่าครับเพราะว่ามันจี้นานบางทีสวิตช์อาจจะเสียได้นะครับ ก็ ปรับไปที่ ย่านวัดไดโอดนั่นเพื่อนนะแล้วก็ เวลาเพื่อนเช็คสวิตช์ก็เนี่ยครับ จี้ไปอย่างนี้แล้วก็กดลงไปนะเพื่อนนะมันจะมีเสียงนะถ้าเกิดมันมันได้ พอเราไม่มีปกติเราต้องกดข้างบนอย่างนี้ไงเพื่อน เราไม่มีมือไปกด ข้างบนแบบนั้นเราก็จะ จี้ แล้วกดลงไปมันจะต้องลองนะมันโดนกันแรงๆจะต้องลองนะเพื่อนเนี่ยไม่ลองนะ ดูมิเตอร์ผมนะ ที่มันขึ้นที่มันขึ้นนี่เพราะว่ามันมีตัว R อยู่นะเพื่อนนะ ขึ้นค่า R ค่า R ตัวนี้ครับ กดไม่ดังเลยเพื่อนนะไม่ผ่านเลยเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นที่สวิตช์นะ ก็สวิตช์แบบนี้ไปหาที่ไหนนะ สี่ขา สวิตช์สี่ขาเดี๋ยวนะผมดูก่อนนะ สี่ขา สี่ขาแสดงว่า ขามันค่อมกันอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะ ตัดสัญญาณค่อมกันไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้คือขามัน ถึงกันอย่างนี้หมายว่าเขาเขายึดเขายึดเขายึดลักษณะอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะค่อมค่อมเป็นสวิตช์ค่อมกันระหว่าง ระหว่างจุดนี้อันนี้น่าจะเป็นที่สวิตช์ครับต้องหาสวิตช์มาเปลี่ยนนะครับ พอสวิตช์เปลี่ยนแล้วเอา ปล่อยไฟลงแบตแล้วกดลองดูครับว่ามัน ผ่านหรือเปล่าถ้าเกิดผ่านก็ถือว่าจบเคสนะเพื่อนนะ สำหรับเคสนี้นะ <coughs> ก็ <coughs> สวิตช์ เออแบบนี้หาที่ไหนเนี่ย ค่อยว่ากันครับ ต้นดูดก่อนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆชิ้นงานมันเล็กเนี่ยก็ ต้องมา ดี ไอ วาย เรื่องของที่จับนะ ผมขออนุญาตผ่านนะครับสำหรับการเรื่องดูดตะกั่วออกมานะเพื่อนนะ เนี่ยเพื่อนๆก็ หาอะไรจับอย่างนี้แล้วก็ให้มันแน่นนะครับไม่ให้มันดิ้นนะครับพูดง่ายๆนะครับไม่งั้นเราจะไป ดูดออกไม่ได้นะเพื่อนนะ มีการเพื่อนครับ เนี่ย ไฟคาดหัวที่เป็นแบบกดนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะเห็นไหมครับ ข้างบนน่าจะไม่น่าจะยึดกันธรรมดานะเพื่อนเพราะว่า ทำไมถึงบอกว่ายึดกันธรรมดาขาขาตรงจุดนี้มันมันไม่ได้ลายวงจรมันไม่ได้เชื่อมไปไหนนะครับ สองตรงนี้วิ่งลงมานี่นะครับ อ่ะมันมันตัดกันที่ตรงสองจุดนี้นะเพื่อนนะ สองสองช่องนี้ อ่ะของผมก็ได้สวิตช์มาแล้วครับแต่ว่าเป็นสวิตช์แค่เป็นสวิตช์สองขานะเพื่อนนะน่าจะบอดี้ใกล้เคียงกันไหมความสูงนะครับ ใกล้เคียงกันนะ เป็นบอร์ดไม้ตียุงเพื่อน นะบอร์ดไม้ตียุงเก่าๆก็โชคดีที่ยังเก็บเก็บไว้นะครับ ยังไงเพื่อน บอร์ดไม้ตียุงเก่าๆนะ อ๋อยังเด้งดีอยู่นะครับ มาดูนะครับ มาดูดีเสียของสวิตช์ก่อนนะเพื่อนก่อนที่เราจะเอาไปใส่นะรูปทรงเท่ากันด้วยนะครับ เอาละครับ ในนั้นเพื่อนนะผมผมจะจี้ลักษณะก็กดให้เพื่อนดูนะดูนะ เพื่อนก็ดูอ๋อไม่โดน ไม่ได้ผมก็ต้องหาใหม่นะเพื่อนนะ อ่าไม่ได้นะเพื่อนนะ งานเข้าผมเลยครับ อันนี้ตัวเก่า ตัวที่ผมหามาเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้นะเพื่อนนะ เนี่ย นี่ครับเพื่อนครับ โอ้กว่าผมจะได้สวิตช์มานะเนี่ยอันนี้เอามาจาก เครื่องรีดผมหนีบผมนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาเช็ค ดีเสียก่อนครับสองตัวนี้ที่ อันนี้ของไม้ตียุงนะก็ไม่ได้ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมมาเช็คนิดหนึ่งนะเพื่อนนะ เช็คดีเสียนิดหนึ่งอันนี้ผมจะหนีบหนีบในลักษณะนี้เลยนะแล้วก็ไปหนีบที่ตัว สายสี หนีบที่มิเตอร์ไปเลยครับ เพราะเราจะได้มีมือกดแล้วก็ test อันนี้สายมันโดนกันนะเพื่อนนะ ต้องไม่ให้โดนกันนะครับผมจะกดแล้วนะเพื่อนๆดูที่มิเตอร์นะครับว่ามันจะต้องขึ้นนะครับ เห็นไหมครับขึ้นครับ มันไม่ใช่สวิตช์ปิดนะเพื่อนนะมันเป็นสวิตช์แบบว่า พอกด กดเข้าไป จุดสัมผัสโดนกัน ไอ ซี ก็เปิดการทำงานนะครับมันจะมี ไอ ซี ควบคุม นะครับจะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเพื่อนนะ อันนี้มือผมโดนกันโอเค นี่ครับ โอเคได้แล้ว กว่าจะได้เพื่อนโอ้โหนะ จะวิ่งไปซื้อก็ไม่ไหวครับ ไม่คุ้มค่ารถนะเพื่อนอันนี้คือผมเชื่อม ที่ตัว พวกแบตเตอรี่พวกอะไรเข้าที่เดิมแล้วนะเพื่อนนะ เพื่อความรวดเร็วนั้นเพื่อนนะโอ้ตัวนี้สูงกว่านั้นเนี่ยลืมดูครับ ลืมดูว่าสูงกว่านี่ครับ เนี่ยงานเข้าแล้วเนี่ย ก็ ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป ทำให้มันต่ำลงก่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับก็เอาไปถูกับกระดาษทรายนะอันนี้เห็นไหมจากสูงสูงครับ ให้มันเท่ากันนะเพื่อนนะไม่งั้นมันถ้าเกิดมันสูงไปมันจะมาดันตัว สวิตช์ตัวนี้จะค้างอยู่ตลอดเวลางั้นเพื่อน เดี๋ยวนี้ผมก็จะ ใส่ สวิตช์ แล้วก็จะ test นะครับ เนี่ยเพื่อนมันก็จะ ทำตาม step ระดับขั้นแบบนี้นะเพื่อนนะ ก็ปรับขาสี่ขาให้ตรงครับ ขาพวกนี้ดึงไปดึงมาก็ไม่ได้ด้วยนั่นเพื่อนนะมันจะ ขาดนั่นเพื่อนครับ หักง่ายพูดง่ายๆครับต้องปรับให้มันตรงๆแล้วก็กดลงไปนะเพื่อนนะแบบนี้นั่นเพื่อนนะ นี่ก็เพื่อนครับก็ ใส่สวิตช์ใหม่ใส่เข้าไปครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะ เป็นยังไงนะเพื่อนนะ นั่นเพื่อนนะ ตอนนี้สวิตช์ใหม่แล้วนะครับ สวิตช์สี่ขานะครับ สวิตช์แบบนี้นะครับไม่ใช่เป็นสวิตช์ กดทีนึงแล้วก็จะ ปิดอะไรแบบนี้ด้วยนะมันเป็นเป็นเป็นสวิตช์ที่เขาเรียกว่าไปแตะ แตะให้ ไอ ซี มันเปิดการทำงานนะครับ ช่วงนี้ต้องทำให้ดีครับเพื่อนครับ เพราะว่า มาจากโรงงานแล้วเขา ไปโดนตรงขั้วแบตครับ ทำให้มันช็อต สวิตช์มันช็อตเพื่อนนะ สวิตช์ตรงช่วงนี้มันช็อตเนี่ยเพราะว่ามันจะหันมาด้านนี้พอดีครับเพื่อนครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมต้องหา หาอะไรปิดให้เขาหน่อยครับ เพราะไม่งั้นการใช้งานเวลามันไม่ได้วางด้านนี้ตลอดนะเพื่อนเขาก็วาง เรียกว่าอะไรวางตาม ความเคยชินของ ของเรานะครับ เปิดแล้วครับเพื่อนครับ เช็คหมดทุกอย่างแล้วน่าเป็นที่สวิตช์อย่างเดียวนะเอากดสวิตช์นะครับหนึ่งสองสาม ติดแล้วครับเพื่อนหันมาด้านนี้พอดี นี่ครับ หน้าจอก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับ กดครั้งหนึ่งคือ ไฟหรี่เนี่ยก็จะบอก ใช้ได้สิบชั่วโมงประมาณนี้ครับ เนี่ยใช้ได้ยี่สิบชั่วโมงอะไรเงี้ย เนี่ย ก็เป็นในลักษณะนี้นะ นี่ก็มาเชื่อมตรง ขั้วชาร์จ เข้าไปแล้วก็มาลองการชาร์จด้วยนะครับเพราะว่าที่ได้รับแจ้งก็คือว่าเขา โอ้นี่ หน้าจอดำนะครับ นี่ครับ เชื่อม ช่องเสียบชาร์จเข้ากับบอร์ดกลับคืนนะรุ่นนี้จะเป็นในลักษณะอย่างนั้นด้วยนะเวลา ซ่อมงานนั้นด้วยนะ เอาละครับ ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะทีนี้ ผมจะลองนี่คือสายชาร์จนั่นเพื่อนนะ นะครับ เพราะว่าลูกค้าว่าไม่มีสายชาร์จก็ สั่งซื้อสายชาร์จไปด้วยเลยนะครับ สายชาร์จผมก็มีทุกรุ่นครับเพื่อนครับเพื่อนก็สั่งซื้อได้ครับ รุ่นนี้มีหน้าจอแล้วครับก็ไม่ต้องไปดูที่ตัว ของอะแดปเตอร์นะครับเราเสียบเข้าไปก็จะขึ้นชาร์จมาเลยนะครับ นะครับ เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเพื่อนครับก็เดี๋ยวผมประกอบขันน็อตออกมา test กันอีกทีหนึ่งนะก่อนที่จะส่งมอบเพื่อนๆนะ สำหรับการซ่อมไฟคาดหัวผมก็ ทำไปเยอะแทบจะทุกรุ่นนะครับ เพื่อนก็กลับเข้ามาดูได้นะกดถูกใจกดติดตามช่องนะครับ ก็งานซ่อมงาน ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับ ใครเพื่อนๆคนไหนที่มี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อย่างอื่นนะที่คิดว่าเรา หาช่างหาที่ซ่อมไม่ได้ก็ พูดคุยทักทายมาได้ครับเพราะผมก็จะทิ้งไลน์ไว้ให้ครับ ก็มีหลายท่านนะครับ อย่าง บางท่านซ่อม อะไรแล้วซ่อมเครื่อง หนีบผมไปนะครับ ก็วันนี้ก็ส่ง เป็น เครื่องดูดฝุ่น <laughs> เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะบอกว่า ชาร์จแล้วก็ ไฟเข้าทุกอย่างจะไม่ทำงานนะแล้วก็ ใครที่มีเครื่องดูดฝุ่นอยู่เพื่อนๆก็กด ถูกใจกดติดตามไหมครับกดกระดิ่งไหมครับเพราะว่าเป็นคลิปต่อไปน่าจะเป็นเกี่ยวกับซ่อมเครื่องดูดฝุ่นครับ เนี่ยผม ยึดน็อตให้แน่นก่อนครับเพราะว่าเวลาเสียบช่องชาร์จสองรูมันจะใช้แรงนิดนึงนะครับไม่งั้นจะจะถอนนั้นเมื่อนะ ไปโดนสวิตช์นะกดลงไปแรงนะครับ เนี่ยเพื่อนนะปัญหาตรงจุดนี้ก็เดี๋ยวเอา เทปมา กันฉนวน ไม่ให้มันโดนนะครับ นี่ครับผมก็ เอาเทป กันฉนวนนะหุ้มทั้งขั้วแบตแล้วก็ตัว แผงวงจรนั้นด้วยนะ ต่อไปก็เป็นการประกอบเข้าเซตแล้วครับมันจะมีล็อกอยู่นั่นด้วยนะเห็นไหมครับ เขาจะมีล็อกของเขานะตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีน็อตยึดอีกฝั่งหนึ่งนะด้วยนะครับ ตัวล็อกนี้ถือว่าสำคัญนะด้วยนะ กดลงไปครับ เปิดดูซิมีหน้าจอโอเค ก็เอาน็อตยึดตรงจุดนี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ก็เป็นอันเสร็จครับเพื่อนๆครับสำหรับการซ่อมไฟคาดหัวนะอันนี้คือรุ่นห้าแปดสี่นั่นเพื่อนนะนะครับ ก็มีเป็นช็อตนะครับ ตัว แผงวงจรไปช็อตกับถ่านทำให้ switch เสียนะนี่คือ switch เดิมๆเขานะฮะเนี่ยเสียนะครับ ผมก็หา switch โอ้ยลำบากหา switch ตัวนี้นะครับนี่ครับมันต้องมีสูงต่ำเท่ากันด้วยครับ นี่ก็ไป ดัดแปลงมาแล้วก็ใช้ได้เรียบร้อยนะอ่ะลองเปิดดูครับเพื่อนครับ อ่านะครับ มีหน้าจอเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง ปิดเหมือนเพื่อนนะ อ่าลูกค้าสั่งซื้อ ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จมันจะคล้ายๆกันกับรุ่นห้าแปดสามนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าก็ ซ่อมไปแล้วนะครับ ที่ชาร์จมันเหมือนกันนะ แต่มันใช้ร่วมกันไม่ได้นะเพื่อนนะนี่ผมเขียนไว้ให้ลูกค้าเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ที่ชาร์จเหมือนกันเลยนะครับ นะครับ แต่แรงดันไฟออก คนละฝั่งนะ เพื่อนจะเอาไป ชาร์จร่วมกันนะครับ มันจะเสียนะครับ ผมลองชาร์จตัวนี้นะครับ นะฮะ ก็จะวิ่งสถานะการชาร์จแบบนี้นะครับ อ่ะเป็นจบเคสที่ว่าพร้อมส่งงานโอ้ตัวนี้ยอมรับว่าก็ยากพอสมควรนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ครับสำหรับเพื่อนๆที่จะส่งซ่อมหรือว่าสั่งซื้ออะไรต่างๆของ อ่า ไฟคาดหัวหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับใครขาดหรืออะไรก็เดี๋ยวทักไลน์มาพูดคุยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับขอบคุณมากครับ